ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งคอกของพ่ออดุลนะครับอยู่บ้านนาแสงนะครับผมอำเภอศรีวิไลครับจังหวัดบึงกาฬนะครับคือลูกค้านะครับแจ้งเข้ามาก็คือมีลูกหมูที่จะลงขุนใหม่นะครับเดี๋ยวตามมาเบิ่งนะครับประมาณจักตัวนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นลูกหมูนะครับ28มื้อครับผมเป็นลูกค้าแจ้งมาเดี๋ยวมื้อนี้จะทำวัคซีนเข็ม2นะครับผมเพราะว่าเข็มแรกทำไปแล้วตอนอายุ21มื้อครับอันนี้เดี๋ยวมื้อนี้เห็นลูกค้าว่าจะทำตัวอาคิวานะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับผมให้อากาศเย็นๆนะครับสำหรับนี้ก็แยกออกจากแม่แล้วครับแยกยานมออกมาแล้วครับยานมที่25มื้อนะครับเป็นลูกค้าว่าก็เริ่มหัดเลียร่างนะครับผมสำหรับลูกหมูคอกนี้นะครับก็เป็นลูกหมูของลูกเราของเจ้าของนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นแม่เพิ่นนะครับผมอันนี้เพิ่งออกนม แม่นี่นะครับแม่เพิ่นแล้วก็จะมีล้อคอดอีกนะครับผมไก่เดี๋ยวไล่ขึ้นซ่องคอดอีก1แม่นะครับที่จะคลอดช่วงปลายเดือนแล้วก็ช่วงเดือนมีนาอีก2แม่อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ของเป็นลูกหมูของตัวเองครับผมสำหรับโครงการของเฮากะขับเคลื่อนอยู่ตลอดทั้งปีนะครับรับลูกค้าที่เข้าโครงการอยู่ตลอดนะครับผมกับติดต่อทักเข้ามาทางในเพจหรือว่าติดต่อทางเบอร์หมอโดยตรงนะครับเพราะว่าจะเป็นหมอเกมหมออยู่นะครับทักเข้ามาได้ครับผม